เพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนา ของพ่อผู้ใหญ่ วันจันทร์ที่23วันจันทร์ที่23มิถุนา2568ผลมือวันศุกร์ที่20พี่น้อง3ตัวบนมันออกกัน056ล่าง5โอ้ย ล่าง10บ่ผิด เฉพาะ2ตัวบนก็คือ56แล้วพี่น้อง ล่างก็คือ10ของพ่อผู้ใหญ่เพิ่นนี่ เข่าเนาะพี่น้องเนาะเข่าเพิ่นก็จับคู่ให้6คู่ซึ่งตกกันตัวเน้นเนาะ นี่ตัวเน้นเพิ่นมาเน้นให้29แล้วก็21พี่ แต่ว่าตัว01เพิ่นบ่ได้วงกลมก็ถือว่าเป็นตัวเน้นเพิ่นนะพี่น้องนี่ เห็นบ่ตัวกันเพิ่น ตัวกันเพิ่นจับ20 30อยู่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็มาจับ01ก็ถือเขาเก่าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้นั่นเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เพิ่นก็บอกทุกงวดเลยว่าคันบ่มักเพิ่นจับคู่ให้จับเองเห็นบ่เข้าบนเข้าล่างบ่ได้เลขวิ่นเพิ่นเห็นบ่56นี่ แต่เพิ่นบ่จับเพิ่นให้เฮาจับเองเพิ่นจับให้แค่3คู่นี่อันนี้ก็เป็นตัวกันซื่อๆนี่ เลขวิ่งนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นจับบ่ถูก แต่ว่าจับคู่บ่ถูก จังว่า FC ฝากเงินไม่ค่าสมุดดินสอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แม่อ้อยขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับน้ำใจ ค่าสมุดดินสอ ได้ฮอดกาแฟพุ่นละ เพิ่นให้ผู้ละ500นี่พี่น้องเห็นบ่ โอนให้เพิ่นน่ะเด้อแม่อ้อยเอ้ย นี่ มีหลักฐาน ให้เบิ่งส่งสลิปให้เพิ่นแล้ว เพิ่นก็ขอบคุณมาก เพิ่นว่าขอบคุณหลายๆ พ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งคักๆนี่เห็นบ่ โอนให้พ่อเพิ่นแล้ว เอามาตามกันต่อพี่น้อง แต่ว่าวันจันทร์ แต่ว่าพ่อผู้ใหญ่เพิ่นคือยังเขียนนั่น โอ้ พี่น้องมาเบิ่งมาตามกันต่อ แต่ว่าพอผู้ใหญ่เพิ่นเขียนวันที่เพิ่นเขียนผิดเนาะพี่น้องเพิ่นเขียนวันที่25 25อันบ่แม่นนะบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเป็นวันจันทร์ที่23เด้อพี่น้องเด้อ พอผู้ใหญ่เพิ่นเขียนผิดก็บ่เป็นหยัง เขียนวันผิดซื่อๆเดี๋ยวเขียนให้เบิ่ง เขียนแล้วกันพี่น้องเพราะว่าตรงเพิ่นมันตัวบ่ใหญ่ มันเป็นของวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 23 พ่อผู้ใหญ่เพิ่นเขียน25มันบ่แม่น เขียนผิดดินี่ ขอโทษพี่น้องเขียน3เที่ยยังผิดอยู่ นี่ เอาคือเก่า พ่อผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ เขียนผิดเขียนถูกนี่แหละจะเป็นของแท้จะเป็นเพชรพารวยของแท้ เขียนผิดเขียนถูกว่าต้องเลียนแบบไผ เลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่ง วิ่งบนล่าง เพิ่นให้6กับ4งวดบนหนึ่งหันเพิ่นจับเลขวิ่งบ่ถือเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเน้น6พ่อผู้ใหญ่เพิ่นเน้น6เลขวิน530 5 3 0 9 7 8 9 7 8 บ่มักเพิ่นจับคู่จั่งซี้เฮาก็จับเอาวินเอาอยู่ในนี่แหละพี่น้องนี่ เอ้า65ก็มีมาเลขออก56ล่ะ อันนี้65 63 50 40เอาเพิ่นคือเขียน632เที่ยเนาะบัดเนาะ เพิ่นเขียนผิดอีกแล้วนี่ มันเขียน632เที่ย6หยังเนาะบัดนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเขียนผิด เนาะ เอา66ก่อน เดี๋ยวเขียนไว้ที่หลัง6หยัง เพิ่นเขียน632เที่ยเอาตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ แล้วก็66เอาบางคนเพิ่นก็คิดว่า6กับ3ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เดาเอาพี่น้องแต่ว่าในเลขวินของเพิ่นมีอยู่ ในเลขวินเพิ่นมีอยู่เอา68เพราะว่าเพิ่นเขียน632เที่ยนะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ อันนี้คือ จับในชุดวินเพิ่นคือเก่าอยู่ในชุดวินมันเก่า เพิ่นมีตกกันให้ กัน ตกกันเพิ่นนี่74 7กับ4ก็อยู่ในชุดวินที่เก่านี่พี่น้องนี่ ตกกันเพิ่น74บาดนี้สิมีเลข3ตัวได้พี่น้องบาดนี้540 540 540 345 เลขสามตัว เอา เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจับ 36 สองเทื่อ ก็เลยมาแปลเป็น 6 กัน 8 เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตัวเน้นเพิ่นบาดนี้ เพิ่นเน้น 65 63 40 65 63 40 อันนี้ตัวเน้นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตัวกัน ตัวกัน เขียนหมดบ่ได้เด้พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม เดี๋ยวสิทวนลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่บ้านวันจันทร์ที่ 23 นี่ บนล่างให้วิ่งรูด 6 กับ 4 เน้น 6 รอง 4 อันนี้เลขวิน เลขวินบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้อง บนล่างไปกลับ 530 978 นี่ เพิ่นจับคู่ให้กะ 65 63 50 40 แล้วก็ 66 68 นี่จับเอง เพราะว่าเพิ่นจับ เพิ่นเขียน 63 สองเทื่อแล้วมาเขียนนั่น 68 เด้อพี่น้องเด้อ ตกกันนี่คือ 74 เลขสามตัวนี่ 540 345 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เน้นใน 65 63 แล้วก็ 40 ตัวเน้น มาเบิ่งลายมือเพิ่นบัดนี้ เป็นหยังคือเขียน 68 เพิ่นเขียน 63 สองเทื่อนี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ 63 เพิ่นเขียน 63 สองเทื่อ เห็นบ่นี่ ก็เลยเขียนเป็น 68 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเขียนรายละเอียดมาให้อยู่พี่น้อง คันบ่มักเพิ่นจับคู่นี่ เฮาจับเองนี่ เพิ่นว่าให้จับเอง เห็นบ่ แล้ววันที่เพิ่นก็เขียนผิด มันเป็นวันที่ 23 มันเขียน 25 บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เป็นของวันจันทร์ที่ 20 นั่น แคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่าน ขอบุญขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลาย ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน ขอให้เขาขอให้เดินต่ออีก เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม